ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย เป็นนั้นว่าเมื่อวานนี้หรือเมื่อวันก่อน มาหยุดลงตรงที่พญาที่พญาครุฑจับพญานาคมา แต่ถ้าว่าพญาครุฑยังโง่ไปจับพญานาคทางหัว หางมันก็ห้อยพญานาคจึงได้ดึงเอาต้นไทรติดไปด้วย แต่ก็อาศัยที่อาศัยดึงต้นไทรติดไปก็ฟาดกับต้นไม้บ้างอะไรบ้างเนื้อนาคก็เหลว เมื่อพญาครุฑไปถึงต้นงิ้วที่สำหรับฉีกเนื้อนาคกิน เนื้อนาคก็เหลวพญาครุฑเลยไม่กินปล่อยทิ้งลงทะเลจบลงตรงนั้นพอดีเพราะเวลาหมด วันนี้ก็ต่อกันไป ว่าเป็นอันว่าเมื่อพญาครุฑทิ้งพญานาคลงในมหาสมุทร ต้นไทรที่ติดหางนาคก็ตกลงไปเสียงดังสนั่น พญาครุฑสงสัยว่ามันเสียงอะไร ทิ้งนาคลงไปแล้วเสียงมันดังโครมแบบนั้น มองไปเห็นต้นไทรก็นึกได้โดยที่ เขาว่าท่องแท้นะ ก็นึกขึ้นมันได้ว่าต้นไทรที่ท้าย จงกรมของดาบสเกิดบริวารที่จงกรมของฤาษี จึงเกิดสงสัยว่าตนจะเป็นผู้ทำอกุศลคือว่าทำบาป ว่าเรื่องนี้มันจะบาปหรือไม่บาป ว่าต้นไทรต้นนี้เป็นที่พักสบายของฤาษีเวลาจำศีล คิดแล้วจึงได้แปลงเพศมาเป็นมานพน้อยไปยังสำนักของดาบส ขณะนั้นท่านฤาษีหรือที่เรียกกันว่าดาบสก็กำลัง ปราบพื้นที่ให้ราบอยู่ พอมานพน้อยมาถึงยังถามว่าที่เดิมตรงนี้นะ มีอะไรหรืออยู่ครับ ท่านดาบสจึงได้บอกเล่าความให้ฟังตามความเป็นจริงว่าพญานาคจับพญาครุฑมา พญาครุฑเอาหางเกี่ยวต้นไทรหลุดไป ท่านมานพจึงได้ถามว่าไอ้กรรมการทำอย่างนี้มันเป็นเป็นอกุศลไหมคือว่าเป็นความชั่วไหม อกุศลก็คือความชั่ว อกุศลกรรมจะมีกับพญาครุฑหรือไม่ ท่านฤาษีก็ตอบว่าอกุศลกรรมนั้นไม่มี เพราะว่าพญาครุฑไม่ได้มีเจตนา ไม่ได้ตั้งใจให้พญานาคมาถอนต้นไทร พญาครุฑจึงถามต่อไปว่าอกุศลกรรมก็คงมีแก่พญานาคตัวนั้นกระมัง เพราะว่าพญานาคตัวนั้นเอาหางมาดึงเอาต้นไทรไปนี่ ท่านฤาษีก็ตอบว่านาคตัวนั้นจับต้นไทรไม่ได้เพื่อหวังจะทำลาย แต่ก็เพื่อหวังจะให้พ้นภัยเพราะฉะนั้นอกุศลคือความชั่วใดๆก็ไม่มีกับพญานาคเหมือนกัน สำหรับพญามานพน้อยคือพญาครุฑ ได้ฟังท่านฤาษีหรือว่าดาบสกล่าวอย่างนั้นก็ยินดี ที่นี้กล่าวว่าข้าพเจ้านี่แหละคือพญาครุฑนั้นข้าพเจ้ายินดีในการที่จะแก้ปัญหาของท่าน ข้าพเจ้าขอถวายไว้บทหนึ่ง ถวายมนต์ไว้บทหนึ่ง ชื่อว่าอารัมพาย เป็นมนต์ที่มีค่าคือหาค่าไม่ได้ท่านดาบสถามว่า จึงบอกว่าช่างเถอะเราไม่ต้องการเลยมนต์มนอะไรเราไม่ต้องการเราจำศีลเพื่อหวังการกุศล ท่านจงไปเถอะ แต่พญาครุฑก็วิงวอนถวายมนต์แก่พระดาบสพระดาบสก็รับไว้จนได้ ต่อมาตามท้องเรื่องของชาดก ท่านเล่าว่ายังมีพราหมณ์คนหนึ่งอยู่ในเมืองพาราณสี ได้หยิบยืมหนี้สินเขาไว้มากมาย ขันเจ้าของก็มาทวงมาถามเข้า มาเข้าก็คิดว่า เราน่ากลัวจะอยู่เมืองนี้ไม่ได้ เพราะหนี้มันเยอะจริงๆจะยอมเข้าไปตายซะในป่าดีกว่า คิดแล้วก็ออกจากบ้านไปเข้าไปในป่าบรรลุถึงอาสมของดาบส จึงเลยอยู่ปฏิบัติท่านดาบสด้วยความจำใจ คือไม่ได้ตั้งใจไปไปบำเพ็ญเพียรบุญกุศลแต่ว่าหนีเจ้าหนี้ จนบรรดาบทพอใจก็คิดว่าพราหมณ์คนนี้มีอุปการะแก่เรามาก เราจะให้มนต์ที่พญาครุฑให้ไว้กับพราหมณ์นั้นนี่ให้หอกกับคนร้าย ให้อาวุธกับคนร้ายเหมือนกับเรื่องอะไรจันทโครบ มีเมียเมียเกิดไปรักโจร จันทโครบบอกให้สมประขันแกก็นึกว่า ให้โจรคนนี้มันสวยกับผัวเรา เราอยากได้มันเป็นผัว จึงส่งให้ท่ามกลางเอาทำคมให้กับด้านด้านด้านสามี เอาด้ำให้กับโจร โจรก็เลยฆ่าสามีตาย นี่ก็เหมือนกันท่านดาบสให้มนร้ายกับพราหมณ์ พราหมณ์คนนี้หนีหนี้เข้ามานี่ไอ้คนประเภทนี้มันไม่ใช่คนดีไอ้คนหนีหนี้เป็นคนเลว ให้มนกับพราหมณ์คนนี้แล้วพราหมณ์ก็เรียนมนชื่อว่าอาลัมพาย ทำให้พราหมณ์มองเห็นอุบายที่จะเลี้ยงชีพต่อไปและคิดที่จะทำลายพระดาบสเสียเห็นไหมล่ะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอาเสวนาจะพาลานังจงอย่าคบคนพาล ขึ้นชื่อว่าคนพาลสันดานหยาบคนที่เป็นศัตรูที่จะมาบอกว่าเป็นมิตรนะจงคิดให้ดี เราคบได้โดยสัมโมทนียกถาแต่ถ้าว่าจงอย่าไว้วางใจ คิดไว้เสมอว่าเจ้าคนนี้เมื่อไรถ้าหากว่าเป็นศัตรูกับเราเขาจะต้องตายเมื่อนั้น ก็ว่าเลี้ยงจะเลี้ยงชีพคือว่าตาจำลายดาบสเสียเขาว่างั้นนะต่อมาอีกสักหน่อยไม่เล็กน้อย ก็อ้างเหตุผลลาดาบสไป เมื่อได้รับอนุญาตแล้วก็เดินออกจากป่าไปจนถึงแม่น้ำยมนา เดินสาธยายมนไปตามหนทาง ขณะนั้นนางนาคริกาบริวารของพระภูริทัต ก็พากันถือเอาดวงแก้ววิเศษออกจากนาคพิภพมา แล้วก็วางแก้วไว้บนกองทรายริมฝั่งแม่น้ำพากันลงไปเล่นในน้ำตลอดคืน ครั้นวันรุ่งอรุณก็ขึ้นจากน้ำมานั่งล้อมแก้วมณีนั้น เพื่อให้แสงแก้วเข้าสู่กาย พอพราหมณ์เดินสาธยามนต์สายสาธยายเฮสวดท่องมนต์ว่าคาถาเรื่อยๆมา มาถึง นางนาคบริกาทั้งหลายเหล่านั้นแหม นี่แกว่าคาถาเพิ่นมันเป็นคาถาสารพัดนึกปราบอะไรก็ได้ ได้ยินเสียงมนต์ชื่อว่าลำไพก็นึกว่าพราหมณ์นั้นเป็นพญาครุฑ ตกใจกลัวความตายต่างก็รีบแทรกแผ่นดินหนีไปยังนาคพิภพ เริ่มหยิบแก้วมณีนั้นไปด้วยพราหมณ์เห็นแก้วมณีก็ดีใจหยิบเอาไป ฝ่ายพราหมณ์เนสาท กับสมทัต ซึ่งกำลังออกล่าเนื้ออยู่ในป่า เห็นพราหมณ์คนนั้นถือแก้วมณีเดินมาจึงได้พูดกับบุตรว่าแก้วมณีดวงนี้ เป็นดวงที่พระโพธิทัตให้เราไม่ใช่หรือ บุตรก็บอกว่าใช่แล้วพ่อ ถ้าอย่างนั้นเราจะหลอกเอาเสีย บุตรจึงมาลูกชายจึงบอกว่าเวลาที่พระโพธิทัตให้พ่อก็ไม่รับ เดี๋ยวนี้กลับจะมาหลอกกับพราหมณ์คนนี้เอาซะอีกอย่าเลยพ่อมันเลว มันไม่ใช่เรื่องดี แต่พราหมณ์พ่อก็บอกว่าก็ช่างมันเถอะ คอยดูพ่อจะหลอกพราหมณ์คนนี้เอาแก้วมณีเสียได้ แล้วเข้าไปพูดกับพราหมณ์คนนั้นว่าแก้วมณีมีสิริมงคล ทำให้เกิดความรื่นรมใจ ที่ท่านถืออยู่นี่เดิมนี่มันเป็นของใครนะ แต่พระนั่งบอกว่าเดิมเป็นของพวกผู้หญิงตาแดงๆนั่งล้อมกันอยู่ เราเดินมาก็พอดีในวันนี้เอง มาพบเข้า เราว่ามนเพลินไปแม่ผู้หญิงคนนั้นหนีไปเราเลยก็เลยเอาแก้วมา ท่านพราหมณ์เนสาทนี่กล่าวว่าจึงได้กล่าวว่าแก้วนี้เราเคารพบูชา ประดับและรักษาดี ท่านบอกว่าอย่างไงนะ แก้วนี้ถ้าเคารพแล้วก็บูชา ประดับและเก็บรักษาดีก็จะให้คุณ ถ้ารักษาไม่ดีมีแต่ความพินาศ ผู้ไม่ฉลาดก็ไม่ควรจะมีไว้ เราจะให้ทองแก่ท่านร้อยแท่งถ้าหากว่าท่านให้แก้วมณีแล้วก็เราขอให้ท่านอยู่ให้แก้วมณีแล้วก็แก้วมณีนี้ก็เราเถิด แต่พราหมณ์คนนี้ก็เป็นหนี้เขามาก พราหมณ์ บอกว่าของดีมีค่าอย่างนี้ไม่ควรจะเรียกก็จะแลกกับทองและทรัพย์สินใดๆทั้งนั้นเราไม่ขายให้แน่ พราหมณ์เนสาจึงได้บอกว่าถ้าอย่างนั้นท่านต้องการอะไรเราจะให้ แต่พราหมณ์ก็บอกว่าเราต้องการจะรู้ที่อยู่ของพญานาคผู้มีฤทธิ์ ว่าพญานาคที่ไหนมีฤทธิ์มากๆกว่านาคใดๆใครบอกเราได้เราจะให้แก้วกับผู้นั้น พราหมณ์เนสาจึงบอกอ๋อไม่ยากไม่ยากไม่ยาก นี่ท่านพญาครุฑ เที่ยวไปแสวงหานาคเป็นภัตตาหาร เป็นของตนหรือ ที่แต่พราหมณ์นั้นบอกเปล่าเราไม่ใช่พญาครุฑ และก็ไม่เคยเป็นครุฑ แต่เราเป็นหมองู สนใจงูพิษ เราต้องการอยากจะพบพญานาคที่มีพิษมากๆ แต่พราหมณ์ก็บอกว่าเราขอถามท่านหน่อยเถอะท่านมีกำลังเพียงไรแล้วก็มีศิลปศาสตร์อะไรมีความรู้แบบไหน หรือว่ามีคุณวิเศษอะไรจึงไม่เกรงไม่เกรงกลัวพญานาคเพราะพญานาคนั้นมีพิษร้ายมาก อีตานั่นก็บอกว่าเรามีคุณสมบัติพิเศษคือมีมนต์ชื่อว่าอาลัมพาย จึงได้ซึ่งได้เรียนมาจากดาบสชื่อว่าโกศิยโคต เราเป็นอาจารย์ที่สามารถจะฆ่าสัตว์ที่มีพิษร้ายได้ด้วยมนต์นี้ ถ้าพราหมณ์คุย พราหมณ์เนสาทเห็นทางจะได้แก้วจึงปรึกษากับบุตร ว่าเราจะเอาแก้วนี้สินะเราเราเอาแก้วนี้สินะสมทัตสมทัต เมื่อมีโอกาสแล้วก็ไม่ควรจะปล่อยให้หลุดมือไป แต่ถ้าว่าแต่ว่าลูกก็คัดค้านลูกเขาดีว่าพ่อจ๋า เราไปถึงที่อยู่ของพระโพธิทัต และท่านก็บูชาเรา ทำไมพ่อจึงจะมานั่งคิดประทุษร้าย ต่อผู้มีความดีแก่เราด้วยความหลงอย่างนี้ ถ้าพ่ออยากได้ทรัพย์สมบัติอันใดก็ไปหาท่านสิท่านคงจะให้ และจะให้มากๆด้วย ที่ตาพ่อก็บอกว่าเจ้าสมทัต เจ้าจะมารู้ดีไปกว่าพ่อนะ เราควรจะกินของสุกซึ่งมีอยู่ในภาชนะที่มือที่ถึงมือเรา อย่าปล่อยให้ประโยชน์ที่เห็นประจักษ์ตาล่วงพ้นไปผ่านไปเสีย นี่ลูกหลานที่รัก สันดานพ่อกับลูกนี่ไม่เหมือนกัน ลูกเป็นคนดีมีความกตัญญูรู้คุณ แต่อย่าพ่อเป็นคนสันดานอย่าเป็นอันธพาลอันนี้จงจำไว้นะ ว่าสันดานอย่างจะตาพรามเนสาทเนี่ยจงอย่าไปประพฤติปฏิบัติมันเป็นความเลวแล้วมันก็เป็นทุกข์ คุยกันต่อไปคนที่ประทุษร้ายมิตรลูกชายว่าอย่างนั้นนะ ลูกชายบอกว่าคนที่ประทุษร้ายมิตร สละความเกื้อกูลก็อย่าต้องไปหมกไหมอยู่ในนรกที่ร้ายแรง แผ่นดินย่อมคุ้มครองบุคคลผู้นั้นไว้ไม่ได้ หรือว่าเมื่อมีชีวิตอยู่ก็สูบซีด ถ้าพ่ออยากได้ทรัพย์พระภูริทัตก็จะพระราชทานให้ ถ้าพ่อทำร้ายท่านพ่อจะประสบกับเวรกรรม ที่ทำไว้คือความพินาศจะมาถึงพ่อ จำคติให้ดีนะ ท่านบอกว่าคนที่ประทุษร้ายมิตรสมทัตนี่เป็นคนดีมากควรจะเอาเอาประพฤติตามอย่างท่าน ถ้าเขาเป็นมิตรที่ดีสำหรับเราเราก็ควรจะดีกับเขาไม่คิดประทุษร้ายเขา ถ้าบอกคนที่ประทุษร้ายมิตร สละความเกื้อกูลหมายความว่าไม่หวังดีกับมิตร จะต้องหมกไหมในนรกอันร้ายแรงความจริงนรกชาติหน้านะเรามองไม่เห็นแต่นรกชาตินี้เราเห็น เราคิดประทุษร้ายเขาเขาก็คิดประทุษร้ายเรา ฉะนั้นจึงแนะนำลูกหลานเขาไว้ว่าถ้าคบคนแล้วก็จงรักเขาเท่ากับรักเรา และจงคิดไว้ด้วยว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นศัตรูของเราระวังไว้ เรารักได้แต่ว่าจงอย่าไว้ใจ นั่นกล่าวว่าแผ่นดินย่อมคุ้มครองคนอย่างนั้นไว้ไม่ได้ เมื่อมีชีวิตอยู่ก็สูบซีดคือคนที่ไม่มีความกตัญญูรู้คุณไม่มีความผ่องใส เพราะว่าถ้าทุบทุสร้ายมิตรมิตรเป็นศัตรูเมื่อไหร่ตัวเองก็ต้องระวังภัยหาความสุขไม่ได้ ถ้าพ่ออยากได้ทรัพย์พระโพธิทัตจะประทานให้ ถ้าพ่อทำร้ายท่านพ่อจะประสบกับความพินาศ นี่ลูกสอนพ่อ เจ้าพ่อก็โกรธบอกว่าดูก่อนเจ้าสมทัต เราเป็นพราหมณ์ บูชามหายันย่อมบริสุทธิ์จากบาปได้ นี่ความจริงมันไม่มี ไอ้บาปนี่เขาแปลว่าความชั่วจำให้ดีนะ ความชั่วทุกอย่างด่าพ่อล่อแม่มีความอกตัญญูไม่รู้คุณคิดว่าทุสร้ายบุคคลอื่นลักทรัพย์สินเขา แย่งคนรักพูดโกหกดื่มสุราเมรัย ที่เรียกกันว่าบาปก็คือมันเป็นความชั่ว เราต่อต่อไปว่าเราทำผิดต่อพระโพธิทัตแล้วเราก็บูชายันเสียก็พ้นบาปแต่ความจริงมันไม่พ้น เป็นอันว่าเขาตัดสินใจว่าเอาละ ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องแยกทางกัน ลูกจะไม่เดินทางร่วมกับพ่อผู้ทำความชั่วช้าบาปช้าอย่างนี้ต่อไปอีก แม้แต่เพียงแก้วดวงเดียวเป็นว่าลูกชายบอกพ่อเลิกกัน ถ้าพ่อเป็นคนอกตัญญูไม่รู้คุณคนแบบนี้ลูกก็ขอเดินแยกทางกับพ่อ นี่ลูกหลานที่รักควรทำใจอย่างท่านสมทัต เมื่อพ่อเลวจงอย่าเลวตามพ่อ แต่การกตัญญูรู้คุณเมื่อพ่อป่วยไข้ไม่สบายพ่อหมดนะไม่มีอาหารจะกินเราให้พ่อท่านกินได้ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่าจงบูชาบุคคลที่ควรบูชาพ่อแม่นี่เราควรบูชาท่าน แต่เราก็บูชาในด้านความดีที่ท่านมีความเมตตาปราณี ถ้าพ่อเป็นโจรเราก็จงอย่าเป็นโจรตามแต่ว่าการการให้ข้าวให้น้ำให้เสื้อให้ผ้าให้ยารักษาโรค ในการสนองความดีในฐานะที่ท่านเป็นผู้มีคุณเราทำได้ไม่ผิด คุยกันต่อไปเมื่อท่านโสมทัตกล่าวแบบนี้แล้ว แล้วก็เห็นว่าถึงจะอย่างไรก็ตาม ก็ไม่สามารถที่ยับยั้งความคิดของพ่อได้จึงประกาศขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า ข้าพเจ้าจะไม่ไปกับคนชั่วอย่างนี้อีกละ นี่ แล้วก็หนีพ่อไปต่อหน้าเข้าป่าหิมพานต์บรรพชาเป็นฤาษี ทำอภิญญาสมาบัติให้เกิดขึ้นไม่เสื่อมคลายแล้วก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกนี่คนดีเขาไปอย่างนี้นะ อย่าไปนึกว่าพ่อทำอะไรเราต้องทำอย่างนั้นพ่อโกงเราต้องโกงทำพ่อ พ่อทุจริตเราต้องทุจริตตามพ่อมันไม่จำเป็น เอาความดีเป็นผู้ต่อไป ข้างสำหรับพราหมณ์เนสาทก็คิดเสียว่าโสมทัต ไปจะไปไหนนอกจากบ้าน คิดว่าลูกชายกลับบ้าน ก็เห็นท่าทางอลัมพายไม่พอใจจึงได้ปลอบว่า ท่านอย่าวิตกไปเลย เราจะชี้ที่อยู่ของท่านภูริทัตให้ ว่าแล้วก็พาไปยังที่รักษาอุโบสถของท่านของพญานาค เห็นพญานาคนอนขดอยู่บนจอมปลวก หยุดยืนอยู่ในที่ไม่ไกลนักแล้วก็เหยียดมือชี้มือแล้วก็บอกว่า ท่านจงเอานาคเอานาคใหญ่นั้นแล้วก็ส่งแก้วมณีนี้ให้แก่เราเถิด พระภูริทัตลืมตาขึ้นเห็นพราหมณ์เนสาทจึงคิดนี่ว่าเราได้คิดแล้วว่าไม่ผิดเลยว่าพระอิทธพราหมณ์คนนี้ จะต้องมาทำอันตรายแก่อุโบสถของเรา เราจึงได้พาไปยังนาคไปพบให้ทั้งยศให้ทั้งสมบัติเป็นอันมาก ครั้นให้แก้วมณีแกก็ไม่รับ ทำเป็นคนมักน้อยแล้วก็บอกว่าจะบวช บัดนี้กลับไปหาหมองูมา พราหมณ์เป็นคนประทุษร้ายมิตรถ้าเราโกรธ ศีลของเราก็จะขาด เราได้อธิษฐานอุโบสถประกอบไปด้วยองค์สี่ไว้ แล้วก็จะต้องพยายามรักษาให้ได้ถึงว่าหมองูนี่จะมาตัดจะมาผ่าจะมาฆ่านี่ หรือว่าจะแทงเราก็ตามทีเราก็จะไม่โกรธกันเลย ถ้าหากว่าเราจะจ้องดูแกด้วยความโกรธ แกก็จะพินาศย่อยยับเป็นขี้เถ้าในฉับพลัน แต่ก็ปล่อยเถอะเราจะไม่ทำเราจะรักษาอุโบสถศีลยิ่งกว่าชีวิตตามที่เราคิดเอาไว้และตั้งใจไว้ เมื่อท่านคิดดังนั้นแล้วท่านก็หลับตาเสีย ซุกศีรษะไว้ไว้ภายในขนดคือในซุกศีรษะไว้ในไอ้คำว่าขนดหมายว่าขดกลมๆนะศีรษะไว้ข้างใน นอนนิ่งไม่ได้ไหวตัว พระมรำพายก็ร่ายมนต์เข้าไปใกล้พระภูริทัต จับหางกระชากออกมาแล้วก็กดศีรษะไว้ให้แน่นงัดปาก ให้อ้าเคี้ยวยาบ้วนลงไปในปากพระภูริทัต จับหางยกขึ้นให้ศีรษะลงต่ำเขย่าให้สำรอกอาหารออกมาจนหมด แล้วก็วางเหยียดลงไปบนพื้นดินแล้วก็เหยียบจนพระภูริทัตรู้สึกเจ็บ เหมือนกับว่ากระดูกจะแตกไปทั้งหมดในเวลานั้น แล้วแกก็จับหางยกขึ้นฟาดลงกับพื้นดินแหม เหมือนกับฟาดผ้าพระภูริทัตได้รับทุกขเวทนาถึงปานนั้นแต่ก็ไม่ได้โกรธ ก็มีสัจจะคิดว่าเราต้องการสิ่งที่ดีกว่าที่เรามีอยู่ ชีวิตร่างกายนี้ไม่มีความหมายที่มารักษาอุโบสถก็ต้องการจะมีที่ประสมบัติเหมือนพระอินทร์ เป็นนั้นว่าทิ้งส้วมไปเอาตึกนั่นเองแหละ แต่ที่ประสมบัติที่ท่านมีอยู่นี่พูดไปก็เหมือนกับส้วม มันสู้ที่ประสมบัติของพระอินทร์ไม่ได้ตัวถ้าตายเพราะอำนาจการมีศีลจะได้ที่ประสมบัติอย่างนั้น นี่เป็นกำลังใจถ้าบรรดาลูกหลานทั้งหลายก็ต้องถือว่าเราจะรักษาความดี คือปฏิบัติตนอยู่ในกฎหมาย อยู่ในกฎข้อบังคับของหมู่คณะ รักษาระเบียบประเพณีแล้วก็ศีลธรรม ยิ่งกว่าชีวิตของเราเช่นเดียวกันท่านภูริทัต ถ้าทุกคนทำได้อย่างนี้ประเทศทั้งประเทศจะมีแต่ความสุข คุยกันต่อไปเรื่องพราหมณ์อารัมพายทรมานพระภูริทัตจนหมดกำลัง แล้วก็เถาวัลย์มาถักเป็นกระโปรง จับพระภูริทัตใส่ยัดลงไป แต่ว่าลำตัวของพระภูริทัตใหญ่เข้ากระโปรงไม่ได้อารัมพาย จึงใช้ส้นเท้าถีบเข้าไปจนได้แหมมันแหมมันไอ้อย่างนี้มันน่านะ เอาหางฟาดปับเดียวก็อยู่แล้ว แต่ได้ว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์ตั้งใจไว้แล้วว่าชีวิตตินทรีย์จะตายก็ช่าง จะเอาหนังจะเอาเนื้อจะเอาเอ็นเอากระดูกเอาเลือดก็ยอมเราจะทรงอุโบสถศีลให้บริสุทธิ์ เสร็จแล้วตาแกก็แบกกระโปรงเข้าไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง วางกระโปรงลงกลางบ้านประกาศว่าใครอยากจะดูนาครำก็เชิญดูจ้ะ ชาวบ้านก็มาล้อม อารัมพาย เมื่ออารัมพายเห็นคนมามุงกันมากพอสมควรแล้วก็เรียกพญานาคออกจากกระโปรง พระภูริทัตก็คิดว่าเอาละวันนี้เราจะเล่นให้ชาวบ้านมีความรื่นเริงสนุกสนาน เมื่อพระและเมื่ออารัมพายได้ทรัพย์มากแล้วก็คงจะปล่อยเราไป แต่ถ้าว่าตาแกจะให้เราทำอะไร เราก็จะทำตามทุกอย่าง นี่เป็นการเมตตานะเจ็บขนาดนี้ยังเมตตา พระภูริทัตคิดดังนั้นแล้วจึงได้ออกจากกระโปรง เมื่ออำพายบอกว่า ใหญ่ บอกว่าเอ้าจงทำตัวให้ใหญ่ท่านก็ทำตัวให้ใหญ่ พอทำตัวให้เล็กท่านก็ทำตัวให้เล็ก ท่านบอกเอ้า ขดเป็นวงกลมก็ขดเป็นวงกลมเอาคลายออกท่านก็คลายออก เธอยังแผ่บางพานท่านก็แผ่บางพานเอาทำตัวให้สูงขึ้นท่านก็ทำตัวให้สูงขึ้น ทำตัวให้ต่ำลงท่านก็ทำตัวให้ต่ำลง อ๋อจงทำตัวเป็นสีเขียวเป็นสีเหลืองเป็นสีแดงเป็นสีขาว แล้วก็พ่นเป็นเปลวไฟพ่นเป็นน้ำพ่นเป็นควัน ท่านก็ทำให้ตามที่ลำพายสั่งทุกอย่าง ชาวบ้านพอใจมาดูกันแล้วก็กลั้นน้ำตาไว้ไม่ได้ จึงให้เงินให้ทองให้เครื่องประดับแพรพันต่างๆรวมราคามากมาย แต่แทนที่ตารำพายก็จะปล่อยให้ความโลภมันเกิดขึ้นกับใจปล่อยได้ยังไงหาคล่อง กลับคิดที่จะหามีความโลภต่อไปอีก เพียงเพียงคิดว่าในหมู่บ้านเล็กเล็กเล็กขนาดนี้เรายังได้ทรัพย์มากเพียงเพียงนี้ ถ้าไปในในเมืองใหญ่ๆเราจะได้เงินมากกว่านี้นี่ไอ้ความโลภเข้ามาทับใจมันไม่พอคำว่าพอนี่สำคัญ ที่ท่านภูริทัตคิดว่าเขาจะปล่อยก็คาดผิดชาวบ้านสงสารพญานาคให้ทรัพย์มากก็คิดผิด เพราะไอ้คนที่มีจิตประกอบด้วยความโลภอย่างนี้มันไม่มีอารมณ์ดีคือขาดเมตตา คนนี้อย่างนี้น่าจะเป็นธุลีมากกว่า อาลัมพายมีความโลภจึงไม่ได้ปล่อยท่านพระโพธิทัต เที่ยวนำแสดงในที่ต่างๆจนได้ก่อสร้างนะ สร้างตัวมีเงินมีทองเป็นมหาเศรษฐีเห็นจะประมาณสักหมื่นล้านนะมั้งว่ายังไม่พอ ยังไม่พอหากินสบายอารัมพายก็คิดการใหญ่ต่อไป ให้ช่างทำกระโปรงแก้วใส่พระโพธิทัต ตนเองก็ขี่ยานเล็กๆคือทำรถอย่างอย่างแบบสบายๆพาบริวารออกจากบ้านให้พระโพธิทัตแหมเอาจริงๆนะ เล่นไปตามบ้านและตามนิคมต่างๆจนบรรลุถึงพระนครพาราณสี อารัมพายไม่จัด อารัมพายไม่จัดข้าวตอกน้ำผึ้งให้พญานาคกิน ฆ่าแต่กบให้กินอย่างเดียว พระภูริทัตก็ไม่ได้กินเพราะว่าท่านไม่ยอมกินของนี่ ท่านรักษาอุโบสถรักษาศีล ถ้าสัตว์ต้องตายเพราะท่านท่านไม่กิน อารัมพายเห็นพระภูริทัต แสดงอยู่ตามหมู่บ้านใกล้ประตูเมืองนะ พระอารัมพายให้พระภูริทัตแสดงอยู่ตามหมู่บ้านใกล้ประตูเมืองทั้งสี่ด้าน จนสิ้นเวลาไปถึงหนึ่งเดือนครั้นถึงวันอุโบสถสิบห้าค่ำอารัมพายจึงกราบทูลพระเจ้าพาราณสีว่าจะให้นาคราชเล่นถวาย พระเจ้าพาราสาพาราณสีจึงได้ประกาศให้มหาชนมาดู มหาชนพากันมานั่งลดหลั่นกันเป็นตามลำดับเป็นชั้นๆในที่พระลานหลวงเพื่อจะดูพญานาคแสดง ตอนท้ายนี่พูดไวไปหน่อยเพราะว่าเรื่องมันก็ จะไม่จบตอนเร่งรัดเพราะเวลามันหมดเวลานี้ก็หมดเสียแล้วในลูกหลานที่รักก็ต้องขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคน และท่านเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุแห่งนี้ที่มีความเมตตาปราณีและบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านสวัสดี